สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับเกาะติดสถานการณ์นะครับผมที่ บ้านอาจารย์แซมนะครับผมบรรยากาศสดๆวันนี้นะครับผมวันนี้มีพิเศษนะครับผมอาจารย์แซมจะปล่อยตัวเลขเม็ดเดียวนะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เม็ดเดียวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่สำนักอาจารย์แซมและจะมาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะครับผมท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ มีการไลฟ์สดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดผมก็ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เม็ดเดียวนะครับผมโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวแน่นอนเลขเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์แซมนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอาจารย์กำลังจะเดินทางมาถึงเพราะว่าอาจารย์ไปทำธุระข้างนอกนะครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งรอกันเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมมาใหม่ก็มี โอ้บรรยากาศตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม เม็ดเดียวทีเด็ดเม็ดเดียวของอาจารย์แซมนะครับผมงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม การเทียบลงมันจะ ไหนกับมันรีวิว ครับผมบรรยากาศนะครับผมสดๆที่ สำนักอาจารย์แซมนะครับท่านผู้ชมครับลูกศิษย์ลูกหาก็นั่งรอกัน นะครับผมอาจารย์ก็เดินทางมาถึงนะครับ นะครับผมโอ้ลูกศิษย์อาจารย์ก็มาเยอะเนอกวันนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาจากไหนนอครับผมพี่มาจากไหน มาจากไสนอครับ มาจากลำดวนอ๋อ วันนี้มาเสริมดวงบารมีป่ะครับ มาถูกวันเลยนะครับวันนี้อาจารย์จะปล่อยตัวเลขตัวเดียวเม็ดเดียวเด็ดๆนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผม ฝากทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยเด้อนะครับผม ครับผมครับ ตัวเลข
จาก YouTube ล่ะค่ะ
อ๋อครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมอาจารย์กำลังเดินทางมานะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ รอได้เนาะครับผมรอได้อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอดูต้องรอเนาะ เป็นรวยปังๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คนหลายๆครับผมพี่น้องครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คนเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้นะครับ
ถามอะไรลงหรือยังมันลงตั้งนานแล้ว มันไม่ขึ้นอ่ะมันลงตั้งนานแล้ว
อาจารย์มาแล้วนะครับผมคุณผู้ชม ทุกคนที่รอคอย นะผมเวลาสำคัญนะครับผมเม็ดเดียว รอกันทั้งประเทศนะครับ
ไม่ค่อยสบาย
อาจารย์ไม่ค่อยสบายครับวันนี้ อาจารย์ติดกิจธุระนะครับผมตั้งศาลพระภูมินะครับผม
มันมันจำเป็นเนาะ ก็สบาย ข้างในเลย
อ่ะ
เพราะว่า
ไม่สบายนะครับผม
แอดการไล่ชดขาอาจารย์โดนนะนะ
อืม
เฮ็ดเลยเนาะไปเลยเนาะ
ไปตรงไหนครับไปตรงไหนครับ
บอกว่าอาจารย์ปล่อยก่อนเดี๋ยวบอกครับ
ต้องเขาไปในห้องกันแล้วเนาะ
เอาตรงไหนดี
จุดธูป อาจารย์ว่าจะจุดธูปแล้วก็
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
หลายคนเสือหลายคนก็บอกว่า
ครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ด้วยเด้อนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วขอให้รวยๆทุกท่านนะครับผมรวยรวยรวย เฮงๆปังๆกันทุกท่านเด้อนะครับผมใครที่เข้ามาแล้ววันนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาด นะครับผมเม็ดเดียว นะครับผม รอกันนะครับผมเม็ดเดียวเม็ดเด็ดเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับผม
เออจะตัดเลยครับ มันห่อนผู้ เอฟ ซี ดันดันถึงสี่ร้อยคนดูเด้อ
โอ้โห เอา เอฟ ซี ดันๆให้ถึง
ไลค์ดันแชร์
เอ่อสองร้อยได้ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ทางช่องแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ อีกสักครู่อาจารย์จะปล่อยตัวเลขนะครับผมตัวเลข เม็ดเดียว นะครับผมเม็ดเดียวรอนะครับผมตามที่ท่านรอคอยเลยนะครับผม เลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
นะครับ แน่นขนาดเลยทีเดียวนะครับวันนี้
อ่ะ แชร์กันเข้ามารัวๆเลยนะครับผม เลขเด็ดเม็ดเดียวครับอาจารย์จะปล่อยตัวเลขนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เด้อ เอฟ ซี ครับผมแชร์กันรัวๆนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจ นะครับผม แชร์กันรัวๆเยอะๆเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สายสิญจน์สายสิญจน์
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมและสวัสดีนะครับวันนี้เม็ดเดียวนะครับตัวเดียวเม็ดเดียวของอาจารย์แซมนะครับ แน่นอนนะครับมาตามสัญญาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับรออีกสักครู่นะครับ
ตอนนี้อาจารย์เข้านั่งในห้องแล้วนะครับผมภาพเสียงชัดเจนไหมเนาะครับผม เอฟ ซี ครับภาพเสียงชัดเจนกดหนึ่งให้ด้วยเด้อครับผมพิมพ์บอกผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ทางช่อง YouTube ทางช่องแฟนเพจภาพเสียงชัดเจนอยู่เนาะนะครับผม เอฟ ซี ครับผม
อาจารย์แซมมาแล้วนะครับมาปล่อยเลขเด็ดเนาะโค้งสุดท้ายนะครับผมตามอาจารย์แซมมา ก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดต่อนะครับเพิ่งลงไลฟ์สดก็มาขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมชัดเจนมากค่ะรับชมชลบุรีขอบคุณครับขอบคุณพี่สุดใจนะครับผมทางชลบุรีนะครับผมรับชมที่ชลบุรีนะครับ ดันดันเด้อทางช่องแฟนเพจของเราขอให้ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับผม ขอบคุณพี่พรพี่พาครับผมชัดเจนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเด้อทุกท่านทางช่อง YouTube แฟนเพจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมตอนนี้อาจารย์กำลัง จะทำพิธีนะครับผมดันๆนะครับเด้อทางช่องแฟนเพจดันให้แชร์กระรัวขึ้นไปครับผมให้ถึงหนึ่งร้อยคนไปเลยนะครับ ขอกำลังใจสักหนึ่งร้อยเด้อครับผม เอฟ ซี ครับผมว่าสักไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะ วันนี้นะครับผมอ่ะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับผมเพื่อเป็นแรง กำลังใจสู้ต่อไป ตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้นะครับผมอาจารย์ เก็บได้สายสิญจน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ก็จะรดน้ำมนต์แล้วก็ปล่อยตัวเลขนะครับผม
ต้องปล่อยน้ำมนต์ก่อนใช่ไหม
ครับผมรดน้ำมนต์เสร็จก็น่าจะปล่อยตัวเลขเลยนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมรอสักครู่เด้อพิมพ์รอไปเลยนะครับรอรอรอไปเลยนะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะครับผม
เดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยพี่น้องเม็ดเดียว
ในนี้ใครค้าขายขายอะไร ไม่ได้ขายอะไรฮะ ขายหวย ขายอะไร ขายลูกหมาอืม
เสริมดวงนะครับผมมาเสริมดวง
อาจารย์ก็บ่สบายนำได้มื้อนี้
อืม
อาจารย์เป็นไข้ไปหาหมอตั้งแต่เมื่อคืนล่ะ ครับ มาแต่ไสมาแต่ไส อู้
จากขอนแก่น
ไหนใครค้าขาย
ร้านอยู่ร้านอยู่ปังกูห้วยร้านคืออยู่ไก่เองนี่เคยมาจะเทื่อ
ค้าขายค้าขาย
ใครมีสินเยอะ
บอกว่าเพิ่นให้ยกมือเพิ่นให้ยกมือซื่อๆครับ ยกมือเด้อผู้ใดค้าขายเด้อโอ้ค้าขายหลายเนาะ
ไผสิลงลายมือลงเศษลายมือเศรษฐี เอาทุกอย่างก่อนคนมาใกล้ๆนี่
ขายค้าขายโอ้
ครับไผกล้าขาย
โอ้ค้าขายบ่ครับ
นี่
โอ้ค้าขายครับผม
ตอนไข่ย้อนเปลี่ยนแปลงรู้ว่าเอาหัวเราะเยอะโอ้ขาขายมานี่ลำรวยแท้เจ้าอ่ะ
ขายค้าขาย
เอา เนี่ยเสียแดงเนี่ยเสียแดงหันมาเบิ้งก็หันมาเบิ้งมึง
กล้าขาย
นะเสียแดง เจ้าว่าอยากรวยดิ
รวยรวยรวยขายทำมาหากินขาย
ขายค้าขายขายค้าขาย
ค้าขายครับค้าขาย
โอ้ขายครับ
โอ้ท่าแต่งอย่างงามเลย
นี่ละลงหนะแท้เลยนี่
ลงนะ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 
ลงนะ
ค้าขายครับค้าขาย
ลงนะลงนะโอ้
โอ้ค้าขายครับ
ขายดีลำรวยลำรวย
รวยเด้อค้าขาย
เต็มหามือเลยเราเอา
ค้าขายครับ
เอาดีขายดีเด้อ
โอ้ขายดีขายดี
เทน้ำเททาง
ร่ำรวยร่ำ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ลงแชร์กันไปแล้ว
สาธุสาธุครับผมแชร์แชร์ด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
อ่ะรวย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 
นะครับ รวยรวยครับรวยรวย
มันจำเจ้าไม่ได้ดอกรวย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 
สาธุสาธุ ครับผมคุณแม่มาจากขอนแก่นนะครับเด้อ
มาจากไสครับนี่
มาจากขอนแก่น
อำเภอเมือง
โอ้
โอ้ยโสยโส
โอมาหาบ่
ยโสนะครับ
ยโสธรซิตี้
ยโสธรซิตี้ก็มาวันนี้อ๋อ
ยโสธรบ่ครับอ๋อ
หัวบอกไว้จังซี่ล่ะอย่าล้างเด้อหนาก็เจ้าแม่หวยสิออก
เอามือเอาอยู่หวยออกแล้วเด้อจะค่อยล่างเด้อ
เอา
เอาอยู่หวยออกแล้วจะค่อยล่าง เออหวยออกแล้วจังล่างเอาเดี๋ยวไปหาคนปางปูก่อนผมไปปางปูประจำอยู่ตั้งแต่ไปกินขนมแม่
ครับผม
ฮะ
นั่นดิ
เอาผม อยู่มองไหนนี่ผมเข้าประจำเลยนี่ผมสิได้ไปแวะซื้อแม่
อืม
อยู่หน้าตลาดเลยข้างตลาดเลย
อืม
อืม
ขายขนมดอกบัวขายขนมโคก
ขายขนมดอกบัว
ยืมนะบอสท่าไปแท่น <laughs> ครับผมพอพี่พรวิภาครับผมครับ
ขายเสมือ เอาสิได้หู้แล้วสิได้แวะซื้อแล้วจำได้แล้วประเทศนี้
แม่ค้าขายขนมบ่พี่
แม่นครับขนมดอกบัวขนม
ขาย ขายขนมดอกบัวขนมครกโอ
เดี๋ยวสิแวะไปอุดหนุนเด้อจำผมได้บ่นี่จำได้เด้อ
้ ค้าขายครับค้าขาย
จำได้ คนสุรินทร์ทีวีมี เอฟ ซี เนี่ยแน่น
ครับขอบคุณในไลน์ด้วยแม่เด้อขอบคุณในไลน์ครับผม
เออนี่คนสุรินทร์ทีวีเขาบอกว่าให้คนสุรินทร์ทีวีมี เอฟซีเนี่ยแน่น
ครับผม <laughs>
นี่
เบื้องคนสุรินทร์ทีวีแต่กดกดไลค์ให้ไอ้มงพ้องไงเด้อ
ครับ
ครับผมอันนี้กดติดตามบ่าวศักดิ์นำด้วยครับเด้อ
กดไลค์พี่เด้อ
กดไหลทั้งคน
กดไลค์
<laughs>
อ่า อ๋อทั้งคน
พี่กับน้องกันว่าใกล้ๆกันมึงน่ะ
ครับผม
หน้าตาคือคือกันทักแขก
พี่กับน้อง
พี่กับน้อง
ไปอยู่ครับผม
ครับ
ไปมาแล้วครับ
เลขสิบเอ็ดเลยคือเลขสิบเอ็ดเลย
ตัวไหนน้อยเนาะ
ขอนแก่น
เลขสิบสอง
ศูนย์หนึ่งหรือหาศูนย์หนึ่งอย่างนี้ประมาณนั้นผมจำบ่ผิดผมจำว่าได้ว่าไปบางประมาณ
คือ
เคยเบิ่งอันที่ว่า
หายก็พี่แฝดหายก็พี่แฝด
แม่นครับผม แม่นครับผมไปเห็นกับตัวเจ้าของเลย
เออ
ปูพญาเต่าหรือเปล่าครับ ปูพญาเต่าตัวนั้นครับแม่นครับ
ปู่พญาเต่าถือว่า
เอาอย่าลืมไปอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับเป็นคนปั้นที่ว่าเพิ่นเนียกเหมือนว่าครับผมไปที่แรกผมยังอู้
ตรง
คนรู้จะผมได้ไหวเพิ่นจนว่า
ข้างในปะ
แม่นครับเป็นตาย้านนี่ดีครับถ้าไปต้องไปเป็นหมู่
เด้อ
เพิ่นหายอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นครับขึ้น
เบิ่งทั้งสองคนเลยที่
ผมบ้านบ้านไปเวลามันบ่ว่างใส่กันนั่นนะ เราไปผมบ่ว่าง นี่แม่ค้ามาหลายครับผมเรื่องค้าขายง่ายมือครับ ลำลำรวยๆเด้อนะครับผมเอาอาจารย์สิรดน้ำมนต์แล้ว
รวยรวยรวย
อาจารย์จะรดน้ำมนต์แล้วนะครับผม
ใจใส่ลงไปในไอ ในกระมังเออแล้วก็พานแล้วก็ซ้อนๆกันไว้ เออ จะได้รดน้ำมนต์ให้พร้อมกัน จะได้ปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
มาใหม่ ธงโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวรวยทั้งประเทศเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อครับผมแม่สวยนะครับผมสวัสดีครับสาธุสาธุนะครับ เปิ้นว่าอยากเย็บหน้าเบ้าซักท่าแปลงแท่นเด้ว่าซั่นโอ้
ศรีสะเกษก็มีเนาะ วันนี้เนาะ
ครับผม
โคราชก็มาสุรินทร์ก็มา ลำดวนก็มาเนาะ ยโสธรอุดรธานี
สู้แดดบ่ได้ครับ
กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ เขมร ก็มา
มาแล้วครับผมท่านผู้ชม
พี่น้อง
เพราะว่าแต่แป้งหน้าขาว
หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จปล่อยทีเด็ดเม็ดเดียว
ครับผมปล่อยรดน้ำมนต์เสร็จก็ปล่อยตัวเลขเลย
ทั้งประเทศ
รวยทั้งประเทศ
ครับผมทุกตามที่ทุกคนรอคอยนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
รวยทั่วโลก
สำหรับคนที่เชื่อ
รดน้ำมนต์เสร็จ
ตามเลขของอาจารย์ มาว่าวน้ำคนโอ้ย
ก็โปรดใช้นะครับจักรยานข้างๆในการรับชมนะครับ
ในการรับชม
คุณยายจะมาเดี๋ยวคุณยายจะมาเปิดดวง
จัดเลยจัดเลย จัดเลย ตัวเดียวไม่เดียวครับผมหลังจากรดน้ำมนต์เสร็จนะครับผมน่าจะปล่อยเป็นตัวเลขเลยนะครับ สาธุ
อาจารย์ก็ให้ เอฟซีผมแน่ครับ เบา
เออ
ๆมันห่อนโทรศัพท์มันห่อนนะ
อ่ารดนะครับอาจารย์รดเลยครับอาจารย์รดเลย สาธุสาธุ
วันนี้ไลฟ์สดนานๆนะครับโทรศัพท์ก็ดับไป
อาจารย์รดเลยครับตั้งนี้นะครับอาจารย์
ขอท่า
เอาเลยครับอาจารย์เอาเลยครับ สาธุสาธุครับ เอฟ ซี เย็นบ่ครับ เอฟ ซี เย็นบ่ครับ เอฟ ซี เย็นบ่ครับรดน้ำมนต์เราเด้อเมื่อกี้โอ้ย
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็น
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี สาธุสาธุ
โทรศัพท์มันห่อนก็เลย โอ้ยลอตเตอรี่เปียก
สาธุสาธุครับผม ใบได้เปียกใบนั้นเรามาทีนึง
มาเลยครับเดี๋ยว
เมค่าครับเมค่า
เจ้าผู้หัวเดินเกี้ยงเกี้ยงไม่ขามว่าเกี้ยงพอ
หัวหลานกับหัวคนเลย เออหัวคนอย่างหัวหมา
ไอ้ยะ
เอาแม่นด้วยเหรอ
โอ้ยแย่งตาจะหาย
เอาแผ่นแผ่นลง แผ่นลง
อ้าว กระดานไปแล้วครับกระดานไป
อ่ะ
กระดันไปแล้ว
แล้ว
เวลาที่รอคอยวินาทีที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับ
อยู่ไกลก็เพ่งเล็งเอาเด้อ
ไอ้ถ้าใครที่มาจะเช่าวัตถุมงคลจากอาจารย์ ก็เช่าได้เพราะว่าวันนี้มีวัตถุมงคลอาจารย์ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืน อ่าปลุกเสก เป็น ในเรื่องของเมตตามหานิยม ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ค้าขายหนุนดวง แนะนำใครที่เอาไปแล้วให้เอาไปห้อย วัตถุมงคลของอาจารย์จะให้บูชาชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าใครจะเช่าบูชาก็เข้ามาเช่าบูชาได้ วันนี้อาจารย์จะปล่อยแนวทางให้อีกหางหนึ่ง เป็นเลขมงคล
เพิ่มเม็ด
เลข
เพิ่นก็ให้อาจารย์มาหางหนึ่ง อาจารย์ก็เลยว่าสิฝากเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแต่ตัวเลขไม่มีเปลี่ยนนะ ในนี้ไม่มีเปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนจากตัวนี้นะแต่เพียงแต่ว่าจะเพิ่มมาเป็นสามตัวเนาะ เพิ่มมาเป็นสามตัวเอาเลขสองตัวมาเป็นสามตัวเพราะในฝันเขาบอกสามตัว อาจารย์ก็เลยว่า จะเขียนให้เลขหนึ่งหาง หรือไม่ก็สองหางเพิ่มไป
โอ้ กล้องกล้องกล้อง
บังบัง
ชุดเดิมอาจารย์บ่เปลี่ยนด้วยจ้ะ
เลขตัวเดิม
แต่ว่าอาจารย์จะเพิ่มมาอีกหนึ่งหางนะจ๊ะสาม
มาแล้วนะครับผมตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชม ที่ทุกท่านรอคอยนะครับ
อาจารย์ขอ ตัวแทนหนึ่งคน ตัวแทนหนึ่งคน ใครก็ได้ตัวแทนหนึ่งคนถือป้ายให้หน่อยเพราะอาจารย์ไม่ค่อยสบาย
น้องพลน้องพล
ลุงพลบอกว่า ถ้างวดนี้หวยอาจารย์แซมไม่ออกลุงพลจะยอมแก้ผ้ากระโดดลงน้ำเลย
ป่านั่นบ่อาจารย์ ป่านั่นรับคำท้าเขาบ่ล่ะ
อาจารย์ก็ท้าลุงพล
อ๋ออาจารย์ท้าเขาเองเนาะ
อ่าลุงพลบอกว่ายังไงอาจารย์แซมต้องเข้าหวยต้องติดศูนย์ อ่ะโชว์เลย
อ่ะมาแล้วนะครับ
อาจารย์นิมิตว่ามีคนมาเขียนเลขให้แบบนี
โชว์แล้วครับผมโชว์แล้วนะครับผม
หกหนึ่งแปด
้
หกหนึ่งแปด
ตัวเลขเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนให้ว่าเราเพิ่มแค่สามตัว
หกศูนย์แปดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เอซี
อันนี้เป็นเลขชุดซื้อไว้สามตัว
หกศูนย์แปด
อันนี้
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับ
อ่ะ
ตัวของอาจารย์แต่อาจารย์ก็ได้สามตัวตัวนี้
จะได้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หกหนึ่งแปดกับหกศูนย์แปดเนาะ
อืม
ตรงกันเลยหกหนึ่งแปดหกศูนย์
ตรงกันเลย
หกหนึ่งแปดกับหกศูนย์แปดนะครับ
แปด
เลขตัวเดิมไม่มีเปลี่ยนชุดเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มสามตัวขึ้นมาคือเพียงเพิ่มเลขหกหลักร้อยแค่นั้นเอง
ท่านผู้ชมครับผมโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมนะครับผม
อ่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม เอาเดินผ่ากลางไปเลย
หกหนึ่งแปดกับ
อ่าทุกอย่างเหมือนเดิม
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดเพิ่มมา
อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็แค่สามตัวก็คือ หกหนึ่งแปด หกศูนย์แปด อืม แค่นั้นเองทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แคปไว้เลยนะครับ
ครับผมหกหนึ่งแปดนะครับผมแล้วก็หกศูนย์แปดนะครับผม เอฟ ซี ได้ยินชัดเจนนะครับเนาะนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลิกตัวหน้าให้เขาด้วยนะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมหกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับผมท่านผู้ชม
อ่าตัวตัวเลขเหมือนเดิมนะตัวเลขเหมือน
เหมือนเดิม
นะครับผมชัดเจนนะครับเนาะ
เดิม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
เปลี่ยนแปลงนะครับ
ชัดเจนนะครับชัดเจน
เอาลอง
ไม่มี
ถ้าเสร็จแล้วก็
หก
เปลี่ยนแปลง
ลองหันตัวเดิม
หนึ่งแปด
นะครับ
หกศูนย์แปดนะครับ
งวดนี้สองตัวได้แก่สี่สอง
หันตัวเดิมเนี่ยเนี่ยตัวเดิม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขสอง
สี่ศูนย์
นะครับคุณผู้ชม
ตัวบ้างที่อาจารย์เขียน
แล้วก็
เลข
ให้
นี่คือตัวเดิม
สองตัวนะครับผมเลขสองตัว
อาจารย์บอกว่าเน้นสี่สองเน้นศูนย์สี่เน้นแปดหนึ่ง
แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด
นะฮะตรงนี้
นี่คือตัวเดิมนะครับ
เลขสองตัว
ถ้าอาจารย์มั่นใจมากนะงวด
ปล่อยครั้งแรกเนาะ
เลขสองตัวที่อาจารย์ให้มามีสี่สอง
นี้นะ มั่นใจมากก็คือหนึ่งแปด
งวดนี้อาจารย์มั่นใจมากเลยนะครับ เอฟ ซี ได้ยินชัดเจนนะครับ
ที่มั่นใจมากที่สุดก็คือหนึ่งแปดและศูนย์แปด
หนึ่งแปดศูนย์แปด
พรุ่งนี้หวยจะมาโผล่ เลขคิดว่า วิ่งแปดไว้ปลอดภัยที่สุดเดินแปดไว้ปลอดภัยที่สุด
เนี่ยหมุนมาแล้ว
ครับผม
พรุ่งนี้
อันนี้คือชุดโค้งสุดท้าย
นะ
ตามนี้นะครับผมสาธุสาธุนะครับ
วิ่งแปดปลอดภัยที่สุด
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
แล้วไอ้เลขที่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะ
รวยๆทุกท่านเลยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมรวยๆทุกท่านเลยนะครับ
เน้นไปที่ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปด แปดจะอยู่หลักหน่วย
แปดจะอยู่หลักหน่วย
นะเป็นแนวทาง
เน้นหนึ่งแปดศูนย์แปด
อ่าแล้วแต่วิจารณาในการรับชม ก็ซื้อแปดศูนย์ก็ไม่ผิด จะซื้อศูนย์แปดก็ไม่ผิดหนึ่งแปดก็ไม่ผิดแปดหนึ่งก็ไม่ผิด แต่อาจารย์มั่นใจว่าที่ที่ชอบเลขชอบไม่ใช่เลขครับอาจารย์ก็ไม่กล้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ให้แต่เลขที่อาจารย์ชอบก็คือ หนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์แปด
โอเคชัดเจน
สามจะมีเลขของอาจารย์จะมีแค่สี่หาง
หกหนึ่งแปดแล้วก็หกศูนย์แปดนะครับเอฟ
จะมีสี่สอง
ซีทุกท่านนะครับผมชัดเจนนะครับผมแคปไว้เลยนะครับผมจดไว้เลย
แล้วก็ศูนย์สี่แล้วก็แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง
นะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อกับอาจารย์แซมโค้งสุดท้ายนะครับผมเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะครับ
แต่ที่มั่นใจมากก็คือหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์แปดที่มั่นใจมาก
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมกดไลค์กดแชร์รัวๆกันไปเลยนะครับผมแชร์กันรัวๆเลยนะครับผมเอฟซี
ตัวเลขไม่มีเปลี่ยน
ทุกท่านนะครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราเพิ่มหลักร้อยก็คือหกหนึ่งแปด หกศูนย์แปดเพราะว่าอาจารย์นอนฝันว่ามีคนกระซิบมาบอกว่า หวยจะออกหกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดอาจารย์บอก
อ่า แล้วก็
อันนี้คือปล่อยตั้งแต่วันที่เก้า
ก่อนเมื่อคืนตอนเช้าฝันว่าได้จับขี้
ปล่อยตั้งแต่วันที่เก้าเนาะนะครับ
ฝันว่าได้จับขี้ก้อนใหญ่มากเลยเมื่อคืนตอนช่วงประมาณตีห้าสะดุ้งตื่นมา
อาจารย์เน้นหนึ่งแปดศูนย์แปดด้วยจ้ะ
ก็ฝันเห็นขี้ฝันว่าได้จับขี้ อาจารย์ก็เป็นคนบ้าอยู่นะปกติก็เป็นบ้าๆบอๆอย่างนี้อยู่แล้วตื่นมาเหมือนที่เห็นนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับ หกหนึ่งแปดหกศูนย์แปดนะครับของอาจารย์แซมนะครับ
ก็อยู่อย่างนี้แหละ วันนี้ป่วยไม่สบาย
ขอบคุณกันนะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เนาะ
เป็นไข้หวัด
นะครับผมฟังความใน